ตรงนี้เลยฉันแค่ว่า เอ๊ะภาพคุ้นๆภาพนั้นคือตรงไหนนะ ตรงนี้ไง ว้ายลื่น อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ไงเรือตรงนี้ เห็นไหม ตอนมาไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แค่รู้สึกว่า อยากมาเห็นจังได้ยินชื่อมานานแล้ว แล้วก็แบบว่าไม่เคยได้เข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีโอกาสได้เข้าแล้วก็ ไม่ผิดหวังที่มานะคะ ก็ค่าตั๋วลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ใครเรียนละครร6ต้องมาอินมาก แบบรู้เลยว่าทำไมละครร6ถึงเป็นผู้นำละครของตะวันตกเข้ามา นี่เป็นโรงละครหลวงแห่งแรกของไทย เธอ